สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ฟรีดาวน์ออกรถได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะคะ หรือว่าที่เรียกว่าเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ Mitsubishi Triton Plus 2.5 GLS vg turbo ค่ะ รถกระบะตัวสูงมือสองเน้นตามสภาพนะคะ รถสวยพร้อมลุยพร้อมวิ่งทั่วไทยไปได้ทุกที่ รถเกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะคะ แผงประตูไม่แตกไม่ร้าวไม่หักค่ะ เบาะก็ตามสภาพเลยนะคะ ตามรูปมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ไม่มีรอยขาดค่ะ ราคาคันนี้นะคะเพียง 149,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆแน่นๆแห้งๆ ห้องเครื่องไม่หยดไม่เยิ้มนะคะ สีสันไม่น่าเกลียดค่ะ มีริ้วรอยเล็กน้อยเท่านั้นเอง ภายในก็กว้างสะอาด แอร์เย็น ระบบไฟฟ้าใช้ครบ เกียร์เปลี่ยนนิ่มเปลี่ยนครบทุกเกียร์ เฟืองท้ายไม่หอนค่ะ ช่วงล่างไม่มีดังกอกแกกนะคะ 149,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถโดยไม่ใช้เงินก็ได้ สนใจนัดดูรถตัวจริง ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ